สวัสดีครับ วันนี้มาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมคือเรื่องหลังคาระเบียงหน้าบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ2ระดับหรือหลังคาแบบ3ระดับนะครับ ผมก็จะทำลักษณะคล้ายๆกันคือ วิธีทำและขั้นตอนการทำงานเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ช่างแต่ละคนก็อาจจะทำไม่เหมือนกันคืออันนี้เป็นงานแบบบ้านๆนะครับผม เราก็ไม่ได้มีหลักการอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าทำแล้วมันก็เป็นรูปแบบลักษณะประมาณนี้คือ มาให้ดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำก็มีทั้ง คือแบบนี้ก็ถ้าไม่มีเสากลางก็จะถักนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวนี้มีเสากลางก็ไม่ต้องถักนะครับ ตัว คานหน้านะครับ เพราะว่าสแปนจะยาว 7 เมตรนะครับ บ้านหลังนี้หน้ากว้าง 7 เมตร ลึก 12 เมตรนะครับผมตัวระเบียงเนี่ยจะยาว 7 เมตรนะครับผมหน้ากว้าง 7 เมตรนะครับผมแต่ว่าลึกเนี่ย2เมตร50นะครับผม หลังนี้คือจริง ๆ ก็ หลังคาก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ ช่วงหลังคาไม่ได้ยาวมากนะครับ ทีนี้ตัวขนาดเหล็กที่ใช้กันแล้วแต่เรานะครับ ตัวนี้ใช้เหล็ก 3 นิ้วก็ได้ 4 นิ้วก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ดูความแข็งแรงเอาเองนะครับผม แต่ว่าในแบบนี้ผมจะเขียนเป็นเหล็กกล่อง4คูณ2นิ้วนะครับผม ก็คืออย่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำคือเราทำโครงหลังคาเสร็จแล้วอันนี้ผมจะทำแบบมุงให้ดูกันแล้วกัน แล้วก็มันจะได้ง่ายคือเราเอาเน้นเอาแต่เรื่องหลังคาระเบียงนะครับ ขั้นแรกเราจะติดแผ่น plate นะครับแผ่น plate หัวเสานะครับ แต่ว่าระดับเนี่ยให้ต่ำกว่าตัวบ้านเนี่ยคือเราอยากได้ slope 20 เซนเราต้องต่ำไว้ 30 เซนนะครับผม เนี่ยครับคือถ้าเราจะเอา slope 20 นะครับหัวเสาเนี่ยเราต้องต่ำ30 ระวางแผ่น plate หัวเสาที่ระดับต่ำกว่าตัวบ้านตัวเสาบ้านเนี่ย30 เซนนะครับผมเพราะว่าเราจะวิ่งอาเสตัวขวางนะครับผมคือตัวอาเสเราจะวิ่งอาเสเดี่ยวเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับผมตัวอาเส ทีนี้ก็จะเหลือ 20 เซนนะถูกไหมเราจะพาดจันทันเอาเลยนะครับผมคือเอาง่ายๆนะครับเอาแบบบ้านๆเลยคือวิธีทำก็ง่ายมากนะครับผม แต่ว่าท่านใดกลัวไม่แข็งแรงเราก็พาดบนจันทันก็ได้นะครับพาดบนอาเสนะครับโทษทีพาดจันทันบนอาเสตัวบ้านก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะวิ่งแปะชนนะครับผม คือขั้นแรกเราจะวางตำแหน่งหัวเสากัน3ตัว แล้วก็มาซอยกลางอีกอย่างละ2ตัว หรือตัวหนึ่งก็แล้วแต่เรานะครับผม ในนี้ผมจะทำเป็น2ตัวเพราะว่าระยะห่างอยู่ที่3เมตร50ถ้าจะเอาเมตร70ดูถ้าจะห่างไปนะครับ ก็ติดทีหน่อย แต่ว่าอย่าประหยัดเหล็กระวางตัวเดียวก็ได้หลังคาเมทัลชีทไม่ได้หนักมากกันนะครับผม เนี่ยครับด้านในจันทันตัวชนเสนะครับผมคือผมจะวิ่งแค่ชนนะครับผมเนี่ยครับก็จะวิ่งชนลักษณะนี้คือชนเสนะครับทำได้2วิธีนะครับ ส่วนชายคาเนี่ยจะยื่นอยู่ที่75เซนนะครับผมจะคิดเหล็ก4นิ้วไว้ที่5เซนนะผมกว้าง5เซน สูง10เซนนะผมจะคิดไว้ตัวนี้แต่หน้างานจริงๆน่าจะแค่4เซนครึ่งกับ9เซน ต่อมาเนี่ยเราก็จะวางจันทันเสริมนะก็คือตัวกลางเนี่ยครับอันนี้ผมวาง2ตัวนะครับระยะก็อยู่เมตรกว่านะครับผมประมาณเมตร16เซนประมาณนี้ คือระยะแล้วแต่หน้างานของเราเราก็จะทำลักษณะประมาณนี้นะครับผมแต่จริงๆแค่เหล็ก3นิ้วในช่วงสแปนสั้นๆได้แข็งแรงนะครับผมต่อมาก็จะปิดหัวจันทันก็คือปิดตัวหน้านะครับ แต่ว่าปลายเนี่ยจะให้ยื่นข้างละ80เซนนะครับผมคือชายคาผมต้องการ80เซนนะครับผมคือแล้วแต่เรานะครับผมแล้วแต่เรานะครับเราชอบยื่นเท่าไหร่ก็ยื่นเท่านั้น คือตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก4นิ้วเหมือนกันครับตัวปิดหัวจันทันแล้วก็ ตัวหน้าเหมือนกันนะครับตัวหน้าก็จะเป็นตัวยื่นรับจันทันริม ซ้ายขวานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่อง4x2นิ้วเหมือนกันนะครับผมคือตัวนี้ใช้เหล็กกล่อง4x2นิ้วทั้งหมดนะครับจริงๆอย่างที่ผมว่านะครับคือใช้เหล็ก3นิ้วก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมทำอยู่ที่แบบเหล็ก4นิ้วแล้วกันนะครับผมต่อมาก็จะติดจันทันริมนะซ้ายขวาก็จะใช้เหล็กกล่อง4x2นิ้วคือตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นเหล็ก4นิ้วจริงๆเราใช้เหล็กที่มิล5หรือมิล2ตัวน้ำหนักเต็มก็ได้นะครับผมไม่อ่อนนะครับช่วง2.50 เมตรก็ถือว่าไม่อ่อนหรอกครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดอยากประหยัดก็ใช้3นิ้วก็ได้ต่อมาก็ติดแปรนะ คือการติดแปรระยะห่างก็ประมาณ80เซนประมาณนี้นะครับเพียงแต่ว่า ตัวที่อยู่ด้านหน้ากับด้านหลังนี่ก็จะติดเหมือนกันกับตัวที่อยู่ข้างบนนะครับเพราะว่า ด้านหน้าคันนี้เมื่อกี้ถ้าเกิดเราทำตัวบ้านนะครับถ้าเป็นในตัวบ้านเราจะติดด้านหลังนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็เป็นตัวหน้าแล้วนะครับเพราะว่าระเบียงมันจะมาด้านหน้าชายคาเนี่ยจะลงด้านหน้า แปรแถวหน้าเนี่ยจะเสมอเลยนะครับเสมอกรอบเชิงชายเลยนะครับผม คือกรอบเชิงชายเหล็กที่ปิดหน้านะครับเมื่อกี้ตัวจันทันริมก็จะวิ่งแค่ชนนะมันก็จะได้อยู่แค่ระยะยื่นอยู่ที่80เซนนะ ส่วนตัวในบ้านนะครับตัวติดตัวบ้านระเบียงนะครับผมเราจะขยับเข้าไปจากตัวริมนะครับผมประมาณ 15-18 เซนได้นะครับผมประมาณนี้เพราะเวลาเราติดแผ่นครอบเนี่ย แผ่นครอบเนี่ยจะกว้างประมาณ 25-27 เซนนะครับผมเวลายิงครอบถ้าเราติดชิดไปมันจะไม่ได้นะครับเรายิงครอบแล้วมันเวลานั้นมันจะกระเพรือไงเวลาลมพัดนะครับผม หลังจากที่เราติดตั้งแปเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะติดเชิงชาย ไม้เชิงชายจะเป็นหน้า8นิ้วนะครับความสูงเราติดเสมอหลังแปตัวนี้ใช้เหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับผม เนี่ยครับคือที่ผมใส่สีแดงจริงๆเป็นเหล็กชนิดเดียวกันหมดเลยนะครับส่วนใหญ่จะต่างจังหวัดจะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับผม เนี่ยครับติดแปเสร็จก็ติดเชิงชายอย่างที่ผมว่าแล้วติดเชิงชายก็ติดด้านหน้าวกมาด้วยนะครับผม คือชายคาเนี่ย นิ้วครึ่งนะครับ4นิ้วครึ่งก็จะเหลืออยู่ประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับผมด้านล่างนะครับผมเสร็จแล้วก็มุงหลังคาเลยครับมุงหลังคาติดครอบข้างแล้วก็ข้างในก็ติดแฟลชชิ่ง ด้านในนี่ติดทีหลังนะครับด้านในต้องรอไม้ฝาก่อนนะครับผมด้านในที่ติดตัวบ้านก็ติดไม้ฝาแล้วก็ติดแฟลชชิ่งไปเลยนะครับผม คือถ้าเราติดแฟลชชิ่งไว้ก่อนก็ดีครับก็ง่ายเหมือนกันแล้วติดไม้ฝาลงมาก็ทับเลยนะครับผมด้านในบ้านนะครับ อันนั้นเรื่องนั้นเรื่องไม่ยากนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือเรื่องการวาง หลังคาระเบียงเนี่ยครับขั้นตอนไม่ได้เยอะมากนะครับผม คือ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับง่ายๆนะครับที่ว่าเป็นงานบ้านๆแต่ว่าท่านใดมีวิธีที่ดีกว่าหรือยังไงก็มาแนะนำกันในคอมเมนต์นะครับผมเพราะว่าท่านอื่นมาเห็นคอมเมนต์ก็จะได้ไปใช้เป็นแบบอย่างถ้าเกิดอันไหนมันดีกว่านะครับแต่ถ้าเห็นว่าอันนี้ดีแล้วก็เอาไปทำตามดูได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหลังคา2ระดับ3ระดับผมก็จะทำลักษณะคล้ายๆกันนะครับขนาดเหล็กอาจจะไม่เท่ากันนะครับผม ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเรื่องโครงหลังคาระเบียงนะครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ